อย่างที่กราบเรียนอย่างที่กราบเรียน
ค่ะ สภาคือทางออกของการเมืองณขณะนี้ใช่หรือไม่คะอืม
อย่างที่กราบเรียน ก็ได้ฟังลุงตู่พูดในคลิปเมื่อสักครู่ไปแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ก็คือเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
ที่สภาเขามีการประชุมกัน
อืม
เรื่องของเรื่องนะ ชวน หลีกภัยในฐานะประธานสภาผู้แทนและประธานรัฐสภา
ค่ะ
เชิญ หัวหน้าทุกพรรคการเมือง
อืม ประธานวิปฝ่ายค้านฝ่ายรัฐ อืม
พร้อมหน้าเลยไปคุยกันไปล้อมวงคุยกัน จะใช้สภาเป็นเวทีในการหาทางออกให้กับประเทศได้อย่างไรบ้าง
อืม
ในที่สุดก็ตกผลึก เห็นร่วมกันทั้งหมดนะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ใช่ค่ะเห็นตรงกันละ อืม
ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเห็นร่วมกัน
อืม
ให้เสนอไปที่นายกลุงตู่
ค่ะ
เสนอให้รัฐบาลเสนอให้ครม.คณะรัฐมนตรีนะ
อืม
เป็นเจ้าภาพในการขอเปิดประชุม
สภาวิสามัญ
วิสามัญ สภาผู้แทน
ค่ะ
ประมาณนั้นน่ะนะครับ
อืม
หลังการประชุมประธานวิปรัฐบาลประธานวิปฝ่ายค้านคุณสุทินคุณวิรัชก็ตั้งโต๊ะแถลงแต่นัยยะไม่มีอะไรหรอก
อืม
นัยยะมันอยู่ตรงนี้ครับนัยยะมันอยู่ตรงที่ หลังการหารือเมื่อเห็นพ้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เห็นตรงกันแล้วนี่ ในการหารือทั้งพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลวิปด้วยทั้งสองฝ่าย
ประธานชวนก็
อืม
ทำหนังสือในนามประธานสภาผู้แทนราษฎร
ทำหนังสือเลย ใช่ค่ะ
กราบเรียนนายกรัฐมนตรีลงวันที่19ตุลาก็คือลงวันที่เมื่อวานเลย
เมื่อวานนี้แหละประชุมเสร็จก็ทำหนังสือ
สาระมีอยู่2ข้อข้อที่1
ข้อที่1คณะรัฐมนตรีควรมีมติเห็นชอบในการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาพ.ศ. 2563 เพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีโอกาสอภิปรายแสดงความคิดเห็นและชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันและลดปัญหาข้อขัดแย้ง ข้อที่2คณะรัฐมนตรีสมควรให้มีการรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาโดยขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 165 ค่ะ 2 ข้อค่ะทำถึงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะลงวันที่ 19 ค่ะ
ทั้งข้อ1ข้อ2ใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีควร
ใช่
แต่ ภาษาการเมืองเขาแปลว่าต้อง
ต้องก็คือให้ครม.ดำเนินการ2ข้อนี้
เพราะไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ประมาณนั้น
อืม
สรุปก็คือนายกชวนทำหนังสือถึงนายกตู่ 1. ครม.เปิดประชุมสภาวิสามัญซะเถอะ
อืม
เพื่อเป็นจังหวะที่จะลากเอาทุกปัญหาเข้าไปคุยกันที่นั่น
ใช่ค่ะ
2. คณะรัฐมนตรี ควรอาศัยมาตรา 165 รัฐธรรมนูญฉบับปี 60
ค่ะเปิดอภิปรายทั่วไป
เปิดอภิปรายทั่วไปความหมายแบบ
อืม
บ้านๆเข้าใจง่ายๆก็คือ
อืม
ครม.ควรอาศัยมาตรา 165 รัฐธรรมนูญปี 60 ขอหารือขอปรึกษารัฐสภาหมายความว่าทั้งสองสภา
ทั้งสสและสวอืม
ประชุมสองสภาในคราวเดียวและหารือเลย
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่เห็นอยู่ตรงหน้าตรงเนี้ย
เอามาคุยกันในวงนี้ร่วมกัน
ทางออกมันอยู่ตรงไหนควรจะเป็นอย่างไร
อืม
ประมาณนี้ก็ดีนะ
ค่ะ
ก็ดีนะ
ก็เป็นสัญญาณดีถ้ามาถึงทางนี้นะคะ
ก็ดี ก็ดีแต่มีคนชิงหล่อไปหมดละ
ค่ะ
มีคนชิงหล่อไปหมดละ
<laughs> อืม
เมื่อวานนกรัวภูมิใจไทยชิงหล่อ
อืม
รีบประกาศจุดยืน3วันซืนวันซืน
เขาประกาศไปก่อนแล้วไงวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันซืนวันซืน วันซืนวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เขาประกาศล่วงหน้า
ลุงชวนนัดประชุมวันจันทร์19ใช่ไหมวันอาทิตย์ที่ 18 บ่าย
ใช่9 โมงเช้า ก็ประกาศกันหมดทุกพรรค
ๆภูมิใจไทย ฉวยจังหวะรีบหล่อก่อนเพื่อนประกาศ3จุดยืน
ประกาศก่อน อืม ประชาธิปัตย์กลัวตกอ่ะก็บ้างหลังจากนั้น5 โมงกว่าๆ
ประชาธิปัตย์ตามมาตอนเย็น ปิดท้ายด้วยพลังประชารัฐ
ไม่อยากตกกระบวนก็ประกาศด้วยเพราะนั้นประกาศกันหมดนะคะจุดยืน3 ข้อของแต่ละพรรค
ไม่อยากตกขบวน แต่ประกาศจุดยืนแบบ ในสภาพที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
อืม
นะโอเคประมาณนั้น ก็ว่ากันไปหลังการประชุมหลังการแถลงข่าวร่วม วิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาลหลังจากประธานชวนทำหนังสือถึงนายกลุงตู่
ค่ะ
หลังจากนั้นนะ
อืม
พรรคร่วมฝ่ายค้านเขาก็จับมือกันออกมาตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
ไม่แค่นั้นนะ หลังจากพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคจับมือกันออกมาตั้งโต๊ะแถลง ตกเย็นๆหน่อยก็ปิดท้ายด้วยการแถลงเดี่ยวของพรรคเพื่อไทย
อืมแน่นอนก็ต้องมีท่าทีของพรรคไงเขาเป็นพรรคฝ่ายค้าน
สาระน่าสนใจมากๆเลย
อืม
ในสภาตอนคุยกับฝ่ายรัฐบาลคุยกันแค่เปิดประชุมสภาวิสามัญ
อืม
หารือสองสภา
ค่ะ
ประมาณนั้นแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
ควรจะใช้เป็นจังหวะในการรับหลักการวาระ ที่1อย่างน้อย2จาก6ยติ
อืม ใช่
แก้256ตั้งสสรประมาณนั้นเอาตรงนี้ไปก่อนก็ได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่ฝ่ายค้านเขาออกมาแถลง
อืม
2รอบรอบแรก พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรครอบที่2ฉายเดี่ยวพรรคเพื่อไทยสาระก็คือการประกาศยกระดับมากกว่าที่คุยกัน
อ่ะ อืม ใช่แล้วนั่นคือ
มากกว่าที่คุยกันคือ
อืม
1. ต้องยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ
2. ต้อง ยกเลิกการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุม
ค่ะ
3. ต้องปล่อยตัวแกนนำผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุม
อืม
และ 4
นี่แหละ การแก้ปัญหาทุกอย่างนายกต้องลาออก
เสียสละลาออกหน่อยได้ไหมลุงตู่
เสียสละลาออกเถอะจะได้แก้ปัญหาทุกสถานการณ์